สวัสดีครับ สบายดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้อีกครั้งเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวใต้จะพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีเปลี่ยนมูเล่เนาะครับเนาะ มูเล่น้อยกับมูเล่ใหญ่แตกต่างกันจั่งใด ได้มาปรับให้จักรเร็วขึ้นกว่าเก่า เฮ็ดวิธีใด เพื่อนๆตามมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ก่อนอื่น ให้บ่าวลาวใต้สิเปลี่ยนมูเล่ให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนเนาะครับ จับสายพานแน่นๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ขันน็อตบนนี้ นี่เนาะครับ บ่าวลาวใต้ขอห้ามเนาะครับเนาะ บ่ให้แบบว่าเอาไขควงมางัดจั่งซี้เนาะ เอาเหล็กงัดแล้วก็ไขจั่งซี้ บ่ถืกวิธีเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้เหล็กตัวนี้มันหักเนาะครับเนาะ เวลาเรางัดไป วิธีง่ายที่สุดก็คือให้เพื่อนๆจับสายพานเข้ากันแน่นๆ แล้วก็ขันน็อตจั่งซี้เนาะ จะง่าย จักรเขาก็สิบ่พัง นี่เนาะครับเนาะ นี่ เพื่อใช้สายพานนั้นเป็นตัวยึดเนาะ ใครอยากจักรไว เย็บไว เย็บงานเร็วๆเนาะ ใครที่รับเหมางานมาเฮ็ดอยู่บ้าน ต้องการความเร็วความไวในการเฮ็ดได้หลายๆ บ่าวลาวใต้ขอแนะนำให้เปลี่ยนเอามูเล่เบอร์ 100 มาใส่เนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ อันนี้เบอร์ 95 ยังน้อยอยู่ครับ ปกติบ่าวลาวใต้ใส่เบอร์ 100 เนาะครับเนาะ อันนี้ที่มากับจักร มูเล่ที่มากับจักร 85 เนาะครับเนาะ แล้วก็แตกต่างกันกับมูเล่ 90 95 หรือว่าเบอร์ 100 มันสิวงใหญ่ก็สิวิ่งและรอบใหญ่เนาะ หลายๆรอบ ตัวนี้รอบมันน้อย ก็หยิบช้าเนาะครับเนาะ ให้เพื่อนเปลี่ยนเอาเบอร์นี้มาใส่เนาะครับเนาะ ที่ใส่ของเราเนี่ย คือบ่าวลาวใต้ถอดให้เบิ่งนี่นะครับ วิธีใส่ของเราก็ใส่คือเก่า หันฝั่งที่มันยาวกว่านี่เข้าไปข้างในเนาะครับ อย่าลืมเนาะครับเนาะ มันสิมีแกนที่ว่ายึดนี่เนาะ ปกติมันออกมา เพื่อนๆอย่าเฮ็ดมันหายเด็ดขาดนะ เข้าตามร่องของเขานี่ครับ ใครที่มีมูเล่เบอร์น้อยนี่เปลี่ยนใส่เบอร์ใหญ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดให้จักรมันเร็วขึ้นเนาะครับ หาสายพานใส่ เนาะครับ ใส่คือเก่า ถ้าเพื่อนมีปัญหาเรื่องจักร สอบถามบ่าวลาวใต้ได้เนาะครับเนาะ บ่าวลาวใต้ยินดีให้คำแนะนำเนาะครับ จักรโค้ง จักรเจ็บ ได้ครับ จักรรา จักรเข็มคู่ก็ซ่อมได้ครับ แต่ว่าอยู่บ้านบ่าวลาวใต้บ่มีจักรรา จักรเข็มคู่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ถ้ามีเนี่ยบ่าวลาวใต้สิทำคลิปซ่อมจักรรา จักรเข็มคู่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ คือเก่าครับนี่ จับสายพานเข้ากันแน่นๆ นะครับ ขันน็อตนะครับเนาะ เนี่ยเบอร์ 95 เปลี่ยนมูเล่ใส่อย่างเดียวมันก็ยังบ่ไหวนะครับเนาะ ให้เพื่อนมาปรับสายพาน ปรับคลัตช์เขาเนาะ เพราะว่าสายพานนะมันหย่อน สิเปลี่ยนมูเล่ใส่มันก็ยังบ่ไหวคือเก่า เพื่อนมาตั้งสายพานเนาะครับเนาะ ตั้งสายพานบ่นี้เนาะครับ ขันน็อตตัวนี้มาใส่มือ ขัดข้างบนก็ขันขึ้นไปข้างบนเนาะครับเนาะ หันมาขวามือ นี่ครับ มันก็ขยับได้เนาะครับเนาะ นี่ขยับได้ จะเอาหย่อนหรือจะเอาตึงก็ได้เนาะ คันจะเอาตึงแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ลงมาข้างล่างให้มันสุด นี่สายพานนั่นก็สิได้ตึงเนาะครับเนาะ ตึงนะ กะว่าบีบเข้าได้เนาะครับเนาะ ตึงได้ก็บ่ดี ส่ำนี้โอเคครับ จากนั้นนะครับ ล็อกเมี้ยน ล็อกเมี้ยนคือเก่า หลังจากที่เราปรับสายพานเรียบร้อยแล้วก็จะมาตั้งคลัตช์ใหม่ สำคัญกับคลัตช์เนาะครับเนาะ สำคัญกับคลัตช์ตัวนี้เนาะมันเนาะ วิธีตั้งคลัตช์ของเราก็คือ เหยียบตัวนี้ให้มันลงเนาะครับเนาะ เหยียบกลับหลัง เพื่อหยัง เพื่อให้ตัวนี้มันดันเมี้ยนบ่ให้มันหลวมเนาะครับเนาะ เราต้องเหยียบกลับหลังเมี้ยน แต่ขันน็อตตัวนี้เนาะครับ ไม้ออก หลังจากไม้ออกแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ออกเนาะครับ นี่ขันน็อตตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้ออกเนาะครับ แล้วก็หมุนเข้า ก่อนสิหมุนเข้าก็ต้องไม้ตัวนี้ออกก่อนเนาะ ปกติให้เหยียบกับหลังเมี้ยนเลยนะ เฮาก็ค่อยปล่อย ค่อยปล่อยไปเนาะครับเนาะ ปล่อยทีเดียวบ่ได้ ค่อยปล่อยไปแล้วก็หมุนตัวนี้เข้า ค่อยปล่อยแล้วก็หมุนเข้าเนาะครับเนาะ ตั้งสายพาน แล้วก็เหยียบกับหลังคืน ให้มันดันเมี้ยน แล้วก็ล็อกเมี้ยนเนาะครับ แล้วก็ล็อกเมี้ยนเนาะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวนี้ล็อกเมี้ยนนำ นะครับเนาะ นี่วิธีเฮ็ดให้จักรเฮาเร็วขึ้น คือตั้งคลัตช์ แล้วก็ตึงสายพานให้มันตึง ปรับสายพานให้มันตึง แล้วก็เปลี่ยนมูเล่ มูเล่เบอร์ 95 หรือว่าเอาเบอร์ 100 มาใส่เนาะครับเนาะ เวลาเบอร์นี่ก็มันก็น้อยโพด ที่มากับจักรนี่มันรอบมันไวเกินเนาะครับเนาะ แตกต่างกัน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องจักร เรื่องด้ายกระโดดด้ายขาด หรือว่าเป็นแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปต่อไปบ่าวลาวใต้สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีติดกาวใส่กับตีนผีเนาะครับเนาะ หาพลาสติกมาติดใส่กับตีนผีเพื่อปรับบ่ให้ตีนผีเฮาถีบผ้า เวลาแซกหรือว่าเวลาเย็บนี่ ส้นผ้าสิบ่เท่ากัน บ่าวลาวใต้มีวิธีมาแก้ไขเนาะครับเนาะ แล้วคลิปต่อไปนี่บ่าวลาวใต้สิพามาเบิ่งวิธีแก้ไขตีนผี จักรถีบผ้าจั่งซี้เนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวใต้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ